ครับ ในวันนี้เรามี1เคสนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงเพศชายอายุ 49 ปีครับที่อยู่ตำบลที่ทับหลวงครับ
ครับ ฝนตกระวังด้วย
นะครับอันนี้เบาะเราเอาไว้ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะมีของเครื่องไทยธรรมที่จะมอบให้เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ
ไปครับไปกันเลยดีกว่าครับโยมเดี๋ยวเสียเวลาฝนตกด้วย
ครับ
วันนี้เราก็นำมอบเตียงเอาเตียงมานะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเกิดอุบัติเหตุนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปชนกัน นะครับก็ได้รับกระทบกระเทือนด้านสมองนะครับก็คือนายสมรใจบุญ นะครับซึ่งเป็นพี่ชายของช่างทาสีที่วัดเราแล้วก็เมื่อก่อนก็ไปทาสีอยู่ที่วัดไผ่ล้อมนะครับวันนี้ก็นำน้ำกับข้าวสารนี่มาด้วยมามอบนะครับในนามคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อม ในนามคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงกลับมา เดินได้นะครับโดยไวแต่ทั้งนี้นั้นนะโยมนะก็ต้องช่วยๆกันดูนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับที่มาช่วยนายสมรใจบุญนั้นก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยเฉพาะคณะสงฆ์คณะศิษย์ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การมหาส่วนตำบลได้แจ้งมาเราก็นำมาให้โดยคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อมนะครับบุญกุศลที่เราร่วมกันทำไว้ก็ขอส่งผลให้เขาหายป่วยเร็ววันนะครับ